อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาขอแนะนำเรื่องของการพิมพ์ชิ้นงาน สาม มิตินะครับ ด้วยเครื่องพิมพ์นะครับที่อยู่ภายในห้อง STEM นะครับ ซึ่งจะเป็นยี่ห้อ Flashforge นะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ของ Adventurer Series สาม นะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าก่อนที่จะไปพิมพ์เนี่ย เราจะมีขั้นตอนการตั้งค่ายังไงบ้างนะครับผม เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดนะครับ หรือสร้างชิ้นงานจากโปรแกรมต่างๆครับผม หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Tinkercad นะครับเว็บแอปพลิเคชัน Tinkercad ซึ่งเราไม่ต้องโหลดมาติดตั้งนะครับ เราสามารถทำบนเว็บได้เลย หรือว่าอีกโปรแกรมหนึ่งที่นิยมก็อาจจะเป็น SketchUp for School นะครับ SketchUp for School เนี่ยเราก็สามารถทำงานบนเว็บได้เหมือนกันนะครับ หรือจะติดตั้งก็ได้นะครับคำว่า for School ก็คือเป็นการใช้เพื่อการศึกษา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะไม่มีการถูกเรียกเก็บเงินนะครับ เป็นการเวอร์ชันใช้ฟรีนะครับผม อาจจะมีข้อจำกัดนู่นนี่นั่นบางอย่าง แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้อยู่ออกแบบได้อยู่นะครับ ส่วน Tinkercad ก็สามารถใช้ได้ AutoCAD ที่สามารถอะไรที่ติดตั้งบนเครื่องนะครับ ใครใช้เป็นก็สามารถโหลดมาใช้ได้นะครับ หรือโปรแกรมที่วิศวกรใช้ก็จะเป็น SolidWorks นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็ไปศึกษากันเบื้องต้นกันก่อนนะครับผม ส่วนเมื่อเราได้นะครับ เมื่อเราได้ตัว ทรีดี Model มาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำยังไง อันนี้เป็นการเปิดนะครับ เปิดจากโปรแกรมเริ่มต้นของ Windows สิบ นะครับ โปรแกรมเริ่มต้นของ Windows สิบ นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟล์ที่มีนามสกุล .stl ตัวนี้นะครับ stl นะครับ หรือหรือจะเป็น .obj ก็ได้นะครับ obj นะครับ obj ก็จะเป็น .object นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับนะเรามาดูกันว่าเราจะต้องใช้โปรแกรมอะไรแล้วก็ตั้งค่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอน <laughs> ไม่ใช่ขั้นตอนแรกนะ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า FlatPrint ครับผม อ่า FlatPrint นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ FlatPrint อ่า โอเค เราเจอหน้านี้นะครับ เราก็จะเข้าไปในเว็บหลักของ Flashforge เลยนะครับ นี่ครับ flashforge dot com นะครับ แล้วเข้าไปอันแรกเลยครับ เป็น Download Center ของ Flashforge นะครับ เราจะไปเลือกดูว่าเราจะต้องใช้โปรแกรมตัวไหนนะครับ นี่มีเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คืออัปเดตมาแล้วนะครับของ FlatPrint ตัวนี้ที่เราต้องการนะครับ จะมีเวอร์ชันเป็น ห้าจุดสามจุดศูนย์ นะครับ ห้าจุดสามจุดศูนย์ แล้วนะ แต่ว่านะครับด้วยความที่ตัวเครื่องของผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ เครื่องอื่นอาจจะไม่เป็นนะครับ ของผมเนี่ยลงเวอร์ชันล่าสุดไม่ได้ อันนี้คือยังงงอยู่นะครับ ลงเวอร์ชันล่าสุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็จะโหลดเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน ก่อนอัปเดตนะครับ นั่นก็คือ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ ก็ ต้องมาดูตรง Support System นะครับ Support System เนี่ย ผมก็จะเลือกเป็น Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ อันนี้ก็ต้องดูตามคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับ วิธีการดูก็ เข้าไปที่ พี ซี นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงที่ พี ซี นะครับ แล้วก็เลือกดูที่ Property นะครับ ตรงนี้เราก็จะเจอว่า Windows ของเราเนี่ยเป็น อะไรนะครับ ตรงมี System Type ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น หกสิบสี่ บิต อ่า เราก็เลือกเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ หรือโปรแกรมไอ้ไม่ใช่ หรือ Windows ของใครนะครับ ที่ใช้ ไม่ใช่ Windows สิ หรือใครที่ใช้ตัว Mac อยู่นะครับ ก็เลือกเป็น macOS นะครับ อ่า เป็น iMac เป็น MacBook นะครับ เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ อ่า iOS เนี่ย เราก็สามารถใช้ Mac ได้ macOS ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนตัวผมจะโหลดตัวนี้เนาะ ก็โหลดมาเลย อันนี้คือเคยโหลดมาแล้วนะครับ มันก็เก็บไว้ใน Directory แล้ว แล้วก็ ก็โอเค แล้วก็โหลดใหม่นะครับ ใช้เวลาโหลดไม่นานครับ ไฟล์แค่ ยี่สิบเจ็ด เมกนะครับ ไฟล์ไม่ใหญ่มาก เราก็จะโหลดแล้วก็ติดตั้งเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค เรากด Open ขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เลือกภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าภาษาอื่นคงจะอ่านไม่ออกนะครับ กด next ไปครับ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ ใครมีเวลาอ่านนะครับ ก็สามารถอ่านได้นะครับ ก็ next ไปครับ แล้วก็เลือกว่าจะติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับ ที่ใดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นติดตั้งไว้ที่ Program Files ปกตินะครับ ก็กด next แล้วก็ install ครับผม มีอะไรเด้งขึ้นมาให้กด yes ไว้ก่อนนะครับผม เป็นการยอมรับสิทธิ์จาก Windows นะครับ อ่า มันจะมีอันนี้เด้งขึ้นมานะ อย่าลืมดูนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ จะมี Windows ขึ้นมาให้อีกแล้วนะครับ กด yes เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด next ไป อันนี้เป็นการติดตั้ง driver นะครับ อ่า กด finish นะครับ แล้วก็ กด finish ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตัวโมเดลของเรานะครับ ของผมน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวโมเดลของเราเนี่ยก็จะทำการ set default โปรแกรมที่มันจะ open นะครับ โปรแกรมที่มันจะเปิดเนี่ย set default ให้เป็นตัวนี้นะครับ คลิกขวาที่ตัวนี้นะครับ คลิกขวาที่โมเดลของเรา แล้วก็ไปที่ property นะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ open with นะครับ open with ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น Flashforge นะครับ Flashprint นะครับ Flashprint แล้วก็กดโอเค นะครับ แล้วก็ apply แล้วก็โอเคไปเลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็เวลาดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ มันก็จะเปิดที่ Flashprint ขึ้นมาให้นะครับ อ่า ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย นี่นะครับ อันนี้มันมันก็ถามว่าเฮ้ยมีเวอร์ชันใหม่จะอัปเดตหรือเปล่านะครับ เราก็ของผมของผมเองนะของผมไม่จะจะไม่อัปเดตตอนนี้นะครับ เพราะว่า ยัง ยังติดตั้งได้ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็กด ดูนะครับ วิธีการเลื่อนเลื่อนมุมมองนะครับ ให้กดเมาส์ขวา เมาส์ขวานะ ตรงถ้าถ้าคนถนัดขวาเนี่ยก็จะเป็นนิ้วตรงกลางนิ้วกลางนะครับ ก็จะกดแล้วก็ลากเลื่อนแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนถ้ากด อ่า นิ้วชี้ปกตินะครับ หรือคลิกซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นการเลื่อนทั้งหน้าจอแบบนี้นะครับ เลื่อนทั้งโมเดลเลย เลื่อนทั้งกรอบแบบนี้นะครับ ซูมเข้าซูมออกก็เลื่อน scroll เมาส์นะครับกลมๆกลิ้งๆอยู่ตรงกลางนะครับ กดเลื่อนได้เลย อ่าอันนี้คือการ control มุมมองนะครับ ควบคุมมุมมองว่า เอ๊ะเราจะดูมุมไหนมุมไหนนะครับ ต่อมานะครับเราดูข้างล่างครับ ข้างล่างก็จะมี นี่ครับ มันจะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ การเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้แสดงว่าอ่า มันติดกับพื้นแล้วนะครับ on platform นะครับก็คือการติดกับฐานแล้วนะครับ แต่ว่าจะสังเกตว่ามันไม่ได้ติดกับฐานทั้งหมดนะครับ มันจะมีจุดเล็กๆ เห็นไหมครับ สีน้ำเงินเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะครับ แสดงว่า บางส่วนของตัวตัวตัวโมเดลเท่านั้นนะครับ ที่ติดกับฐานนะครับ มันไม่ได้ติดกับฐานทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เป็นพื้นเนาะอ่าแต่ก่อนที่เราจะเริ่มตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่าอย่างแรกกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องแน่ใจก่อนว่าเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ ที่เราเลือกเนี่ยมันถูกต้องนะครับ อ่าอย่างที่บอกไปว่าของเราเนี่ยจะใช้ Adventurer Series สาม นะครับ เราก็ต้องมาดูตรงมุมซ้ายล่างครับ มุมซ้ายล่างเนี่ยก็จะบอกว่าเราใช้ซีรีส์ไหนอยู่นะครับ ถ้าใครไม่ได้เป็น Adventurer Series สาม นะครับ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ ตรงหัวพิมพ์ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Machine type นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกแบบนี้ ถ้าเป็นอันอื่นอย่างเช่นอ่า Finder นะครับ อย่างนี้ หรือเป็น Dreamer นะครับ Dreamer เนี่ยมันจะจะเห็นได้ชัด อ่า Dreamer นะครับ เห็นไหมครับ สเกลมันจะต่างออกไปนะครับ สเกลมันจะต่างออกไป สเกลของ Adventurer สาม นะครับ ซีรีส์สามเนี่ย มันจะเป็น สิบห้าคูณสิบห้าเซนติเมตรนะครับ อ่า ทุกด้านเลยนะ x y z นะครับ แกน x แกน y แกน z เนี่ย ทุกด้านจะเป็น สิบห้าเซนติเมตรนะครับ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร จะเป็นลูกลูกบาศก์นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเลย แบบนี้นะครับ อันนี้คือ setting ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะมาดูว่าเนี่ยในเมื่อมันไม่ติดฐานแบบนี้นะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้ามันเป็นโมเดลแบบนี้นะครับอ่าซึ่งฐานมันอะมันไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่ มันไม่จำเป็นต้องแบบเต็มรูปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัด ตัดไอ้ตัวเนี้ย ตัดพื้นมันนะครับ ตัดพื้นมันให้มันเท่ากัน ให้มันเท่ากันก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันติดกับพื้นได้มากที่สุดนะครับ วิธีการตัดก็คือเรามาดูที่เมนูด้านทางด้านขวาครับ มันจะมีเมนูคำว่า cut อยู่นะครับ คลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะ cut มุมไหนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนใบมีดนะครับ ใบมีดกลมๆนะครับ มันก็จะสามารถเฉือนออกมา แล้วก็แยกชิ้นกันได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นแนวนี้ อ่า แนวนี้นะครับ น่าจะเป็นแกน Z นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ผมจะเลื่อนลงมาให้ต่ำที่สุด ให้มันต่ำที่สุด แล้วก็ อ่า ให้แน่ใจนะครับว่ามันครอบคลุมทั้งหมดนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะทำการ start cut ครับ ปั๊บแบบนี้ อ่า แยกชิ้นแล้วครับ มันจะแยกพื้นออกมานิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็กดไปที่เมนู move ครับ แล้วก็เลือกที่ชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานแบบนี้ แล้วเราก็กดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์ได้เลย delete นะครับ กดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์ แบบนี้ อ่าทำไมมันยังไม่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เราต้องเลือกโมเดลอีกรอบหนึ่งครับนะตรงเมนู move เนี่ย มันก็จะมีขึ้นมาให้ครับ เมนูขึ้นมาให้ แล้วกด on platform ครับ ปั๊บ นะครับ เห็นไหมครับว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมันจะติดพื้นทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็กด center เพื่อที่ทำให้มันอยู่ตรงกลางของของอ่าการพิมพ์นะครับ อยู่ตรงกลางของอ่าตัวแผ่นเพลทนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการใส่ support นะครับ ใส่ support อ่ามาดูกันว่า support คืออะไรนะครับ support คือส่วนที่จะช่วยในการค้ำจุนนะครับ ไม่ให้โมเดลที่มันยื่นออกมาเนี่ยมันล้มนะครับ เพราะว่าบางบางโมเดลนะครับมันยื่นออกมาอ่าเลย ห้าสิบห้า องศาคำว่า ห้าสิบห้า องศาคือจากตรงไหนคำว่า ห้าสิบห้า องศานะครับคือจากแกน y นะครับ สมมติอันนี้คือแกน y เนาะจากล่างขึ้นบนนะครับ ผ่ากลางตัวนะครับ ถ้ามันยื่นออกมา ถ้าถ้ามันเฉียงนะครับ เอียงออกมาเนี่ย เอียงออกมาจากแกน y นะครับ มากกว่า ห้าสิบห้า องศานะครับ เดี๋ยวลองดูที่เมนู rotate นะครับเดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะมีแกนแบบนี้อ่าสมมติว่าอ่าอันนี้คือตรงๆนะครับแบบนี้อ่าอันนี้คือคือแกนที่มันตั้งไว้ที่ศูนย์องศาศูนย์องศานะ ถ้ามันเอียงออกมาเกิน ห้าสิบห้า องศานะครับ มันก็จะทำการใส่ support นะครับอ่ามันก็จะทำการใส่ support แต่ถ้ามันไม่ถึง ห้าสิบห้า องศานะครับ มันก็จะไม่ต้องใส่ support นะครับ เป็นการยอมรับว่า เอ๊ะ จะใส่หรือไม่ใส่นะครับ support เนี่ย ถ้าไม่ใส่เลยนะครับ ถ้าไม่ใส่เลยก็จะเป็นเฉพาะโมเดลที่พิมพ์พิมพ์ได้เลยนะครับ โดยที่มันมันยอมรับได้ หรือเป็นโมเดลที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเป็นโมเดลที่ราบเรียบไปเลยครับ แบบไม่มีไม่มีส่วนใดที่ขึ้นมาจากข้างบนนะครับ เป็นราบเรียบไปเลย แต่ว่า แต่ว่าถ้าไม่ใส่ support กับโมเดลที่มันยื่นออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะที่ ตัว ทรี ดี นะครับ มันจะย้วย มันจะย้วยนะครับ มัน เราลองจินตนาการภาพนะครับว่า ทรี ดี เนี่ย มันคือเส้นพลาสติกร้อนๆนะครับ เส้นเล็กๆร้อนๆนะครับ ถ้ามันไม่มี support เลยเนี่ย เวลามันพิมพ์ออกมานะครับ มันก็จะย้วยๆย้วยๆนะครับ มันก็ไม่สามารถเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใส่ support นะครับ วิธีการใส่ support นะครับ ก็คือ อ่ากดไปที่ support ตรงมุมขวาครับ ด้านขวา เราเลือกเราเลือกโมเดลก่อนเนาะ เลือกโมเดลก่อน แล้วก็ ไปที่ด้านขวานะครับ อ่าลืมบอกไปนะครับ ถ้าสมมุติว่า อ่ามีใครหลง หลงไปกดนะครับ เพิ่มไปกดตัวนี้นะครับ แล้วเราจำไม่ได้ว่ามันหมุนไปกี่องศานะครับ ให้เรากด Ctrl Z นะครับ เพื่อย้อนกลับนะครับ ถ้าเป็นการ redo ก็กด Ctrl Y นะครับ Ctrl Z Ctrl Y นะครับ อ่า กดที่ตัวแบบนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Support นะครับ นี่ครับ มันก็จะบอกว่า นี่มันมีการยอมรับที่ ห้าสิบห้าองศา ห้าสิบห้า องศานะครับ อันนี้ตัว Support ก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือตัว อ่า T-right นะครับ กับ Linear นะครับ T-right ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นเส้นเหมือนกิ่งไม้ขึ้นมานะครับ ส่วนที่นิยมใช้ก็จะเป็น Linear นะครับ ก็จะเป็นเส้นๆ เป็นแผงๆนะครับ ผมก็จะตั้งไว้เป็น T-right ไอ้ Linear นะครับ เพราะว่าอันนี้คือคือใช้แล้วมันรู้สึกว่า มันดีกว่านะครับ มันดีกว่าที่ใช้มาเท่าที่ใช้มานะครับ แล้วก็ตรง ตัวนี้นะครับ ก็คือขนาดของของ support ความหนาของ support นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ต่ำสุดเลยคือหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ เพื่อที่ทำให้มันสามารถแกะได้ง่ายกว่านะครับหนึ่งมิลลิเมตรคือแกะง่ายนะครับ ถ้ามากกว่านั้นก็อาจจะแกะยากหน่อยนะครับสำหรับโมเดลใหญ่ๆเนาะ แล้วก็พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กด Auto Support นะครับ อ่า แบบนี้ Auto Support แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันไม่มีเห็นมี Support เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวโมเดลเนี่ยมัน มันไม่มีส่วนใดที่จำเป็นต้องใช้ Support นะครับ แล้ว Support มันมีลักษณะยังไง เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ สมมติว่าผมเลือก Rotate แล้วก็เลือกตัวนี้ไป นะครับ แบบนี้ อ่า ส่วนที่ติดพื้นมันจะน้อยมากๆใช่ไหมครับ ส่วนที่พื้นน้อยน้อยมากๆนะครับ แล้วก็กด Support ไป แล้วก็ Auto Support ครับ ปั๊บ อ่า ลักษณะ Support จะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะ Support จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือส่วนที่มันยื่นออกมาแล้ว แล้วอ่ามันมันมีโอกาสที่จะย้วยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้ แล้วก็ใส่ support ให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหามุมที่มี support น้อยที่สุดนะครับ มี support น้อยที่สุด หรือนะครับ หรือว่าเฮ้ยทุกส่วนเลยเราพลิกไปทุกด้านแล้ว มันยังมี support อยู่นะครับ พลิกไปด้านไหนก็ยังมี support อยู่นะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงต่อมาก็คือ อ่าเราต้องการให้โมเดลของเราเนี่ยสวยในด้านไหน ถ้าเราต้องการให้ ส่วนปากของโมเดลนะครับ ถ้าโมเดลมีเขี้ยวมีอะไรที่เป็น detail เยอะๆนะครับ อยากให้ส่วนปากของโมเดลเนี่ยสวย ก็ต้องให้ส่วนปากเนี่ยอยู่ด้านบน อ่า ถ้าต้องการให้หลังของโมเดลสวย หลังโมเดลเนี่ยมีมีแผงหลังที่สวยมาก มันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ แล้วก็ให้แผงหลังเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ส่วนที่มี support เนี่ยเราต้องมาขัดอีกรอบหนึ่งว่า เพราะว่ามันจะมีรอยขรุขระที่ไม่เป็นพื้นผิวของของตัวแบบนะครับ แต่อันนี้ผมจะขอ Ctrl Z กลับก่อน นี่อันนี้คือมุมที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะตั้งค่าได้ก็คือมุมนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ support ด้วยนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ ต่อมานะครับ เราก็เริ่มไปที่ slice เลยนะครับ ว่าเราจะเริ่มทำการพิมพ์แล้วเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็กดที่ start slicing เลยนะครับ พอกด start มาแล้วเนี่ยนะครับ หน้าหน้าเดิมเดิมของมันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อ่าแบบนี้อ่าให้เรากดไปที่ expert mode นะครับอ่าโหมดผู้ชำนาญงานนะครับแบบนี้อ่าตัว expert mode นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ ที่เราต้องการตั้งค่าอยู่นะครับ อันนี้เราจะมาอธิบายก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น Machine type เราเลือกแล้วนะว่าเป็น Adventurer สาม Series นะครับ สาม Series อันนี้เป็นอ่า Material Type นะครับ จะเป็นชนิดของเส้นที่ใช้พิมพ์นะครับ ก็จะเป็น พี แอล เอ พี แอล เอ นะครับ เราเริ่ม พี แอล เอ ขนาดก็มัน fix มาให้แล้วนะครับ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้ามิลลิเมตรนะครับ เราใช้อันนี้อยู่นะครับ แล้วก็มี Profile Standard อันนี้ก็เราเลือกเป็น Standard ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเลือก Fast หรือไฟเนี่ย มันก็จะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ Standard คือดีที่สุดณตอนนี้นะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิของหัวพิมพ์ อุณหภูมิของหัวพิมพ์เนี่ยมันจะอยู่ที่ระหว่าง สองร้อย ถึง สองร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ย เอ้ยตัวโปรแกรมเนี่ย จะเซตไว้ให้เป็น default สองร้อยสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์ม ตัวแพลตฟอร์มนะครับ อ่า ก็คือตัวพื้นที่รองรองตัวโมเดลเราอยู่เนี่ย จะอุณหภูมิสูงไปถึง ห้าสิบ องศานะครับ เพื่อที่ทำให้โมเดลมันติดกับพื้นได้ดีกว่านะครับ ถ้ามันเย็นไปเลยเนี่ย ตัวตัวชิ้นงานมันจะหดนะครับ ก็คือเส้นพลาสติกที่ร้อนๆแล้วอยู่ๆไปเย็นนะครับ ไปเจอความเย็นนะครับทำให้เส้นพลาสติกหดตัว มันก็เลยเด้งออกจากฐานไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยเขาก็เลย fix ไว้ให้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ ห้าสิบ องศา ไม่ให้มันเย็นเร็วจนเกินไปนะครับส่วนต่อมานะครับ เราไปดูที่ infill นะครับ infill infill นะครับ infill คือพื้นที่ด้านใน พื้นที่ด้านในว่าเราจะให้พื้นที่ด้านในมีขนาดเท่ามีความหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้มีความหนาแน่นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ผมจะลองดูนะครับว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นลักษณะยังไง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผม กดอ่า slice preview นะครับ นี้แล้วก็เลื่อนเลื่อนตรงนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีรังผึ้งอยู่ด้านใน นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือรังผึ้งนะครับ อีกเท่าไหร่อีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือช่องว่าง นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือช่องว่างนะครับ นี่อันนี้คือรังผึ้งคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราต้องการ เปลี่ยนการตั้งค่าก็กดไปที่ start slicing เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสมมติว่าผมเลือกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเมื่อกี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ สิบ นาทีถูกไหมครับ อ่ะผมเลือกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดสไลด์เหมือนเดิม อ่าแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ อันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือมันจะหนาแน่นขึ้นก็คือรังผึ้งจะเยอะขึ้นนะครับ ถี่ขึ้น นะครับ แล้วก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้า นาที อ่าถ้าผมเลื่อนเป็น เก้าสิบ ล่ะ เป็น เก้าสิบ นะครับ แล้วก็กดสไลด์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า เก้าสิบ เนี่ยคือเยอะมากๆรังผึ้งจะเยอะมากๆเกิดอะไรขึ้นครับกับเวลา เวลานะครับก็จะเป็น สามชั่วโมงสองนาที เวลาขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับ เวลาขึ้นมาเท่าตัวเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวหัวพิมพ์นะครับ ต้องเคลื่อนที่เยอะมาก ใช้เวลาในการเคลื่อนที่แต่ละ layer layer เนี่ย อันนี้คือหนึ่ง layer นะครับ เนี่ยเป็น layer layer นะครับ ใช้เวลาในการเคลื่อนที่แต่ละ layer คือเยอะมากนะครับ ใช้เวลานานมาก มันก็เลยทำให้อันเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราถ้าถ้าเราจะพิมพ์ เก้าสิบ เนี่ย ให้แนะนำแนะนำให้พิมพ์ร้อยไปเลยนะครับ อันนี้คือ สามชั่วโมงสองนาทีเนาะ สามชั่วโมงสองนาทีเดี๋ยวกดไปเลย ถ้าหนึ่งร้อยเนี่ยอาจจะเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาที ก็คือหนาแน่นเต็มเลยครับ อันนี้คือแบบไม่มีช่องว่างด้านในนะครับ ไม่มีรังผึ้งด้านใน นะครับ อันนี้คือเต็มไปเลยนะครับ อันนี้จะใช้ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้ในสองกรณี หนึ่ง โมเดลมีความบาง มีขนาดเล็กนะครับ ก็จะใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โมเดลมีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดใหญ่และไม่ต้องการความแข็งแรงมากนะครับ ไม่ต้องการความแข็งแรงมาก อยากให้ข้างในมันกลวงๆเลยเนี่ย เราก็จะใช้ อ่า infill น้อยๆนะครับ อาจจะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปมันอาจจะใช้เวลานานขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมจะให้เป็นสัก เอาเป็นเท่าไหร่ดี เอาเป็น สักแปด เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดสไลด์ ถ้ามันน้อยกว่า สี่สิบหก นาทีนะครับ ก็เลือกอันนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ อ่า filament น้อยลงด้วย ใช้ ใช้เส้นพลาสติกน้อยลงด้วยนะครับ เวลาก็น้อยลงด้วยนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งชั่วโมงห้านาทีนะครับ แสดงว่าน้อยลงมากๆเลย หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมี support นะครับ มี support อยู่ระหว่างชิ้นส่วนเนี่ย ตรงชิ้นส่วนที่อยู่ใน layer เดียวกันกับ support นะครับ ในในชั้นเดียวกันกับ support เนี่ย มันอาจจะบางไปด้วยนะครับ ในลักษณะนั้นนะครับ เราต้องกำหนดชิ้นงานของเราเนี่ยให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าชิ้นงานของเราจะได้ไม่เสีย จะได้ไม่พังนะครับ อ่า โอเค อันนี้คือตั้งค่า support เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อมาครับผม ไปดูที่ที่ตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่ตัว support นะครับ support จะลืมว่ามันต้องเป็นตามนี้นะครับ อ่า ตามนี้ แต่ว่าของเรามันไม่มีเนาะ ของ support ของเรามันไม่มี ไม่เป็นไร ไปที่ raft ครับ raft นะครับ คือพื้น พื้นข้างล่างสีม่วงตัวนี้ครับ พื้นข้างล่างตรงสีม่วงตัวนี้นะครับ raft คือพื้นที่สามารถ อ่า แกะออกได้ภายหลัง หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ แกะออกได้ภายหลัง จะใช้ในกรณีที่ ตัวโมเดลของเราเนี่ย ติดกับพื้น มีพื้นที่ติดกับพื้นอ่ะน้อยมากๆ อย่างเราจะพิมพ์หลอด หลอดสักอันหนึ่งแล้วเราตั้งตรงขึ้นไปข้างบนนะครับ raft จำเป็น raft จำเป็นที่ต้องใส่ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ใส่เนี่ยตัวหลอดมันจะล้มนะครับ มันจะหลุดออกจากฐาน ชิ้นงานจะได้ไม่ เอ่อ ชิ้นงานมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ตัว raft ถ้า ถ้าต้องการให้มันติดกับพื้นดีๆควรมี แต่ว่าโมเดลแบบนี้แบบของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมี raft เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า มันติดกับพื้นเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นงานไม่ได้สูงมาก อ่า มีโอกาสที่มันจะหลุดจากพื้นอ่ะน้อยนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ raft ครับ เวลาก็จะลดลงมาแล้วครับ เหลือหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ หกสิบนาที เห็นไหมครับ แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ส่วนที่จำเป็นก็เหลือไว้นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ต่อมา เดี๋ยวมาดูก่อนเนาะ มี มันจะมี brim ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่า brim brim น่าจะอยู่ตรงแถวนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ brim brim นะครับ brim ก็คือฐาน ฐานเหมือนกับ raft เลย แต่ว่าฐานตัวนี้นะครับ จะสามารถ เอ้ย จะ จะติดกับพื้น จะติดกับขาของโมเดล จะติดกับตัวโมเดลไปเลยนะครับ ไม่สามารถแกะออกได้นะครับ brim ตัวนี้นะครับ อาจจะเพิ่ม layer นะครับ อ่า เพิ่ม layer เป็นสองก็ได้ แล้วก็กดสไลด์ดูนะครับ นี่ครับ มันก็เป็น brim แบบนี้ มันก็จะติดกับพื้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเป็นพื้นแบบนี้ถาวรเลยนะครับ แล้วก็ทำ brim ใส่นะครับ แล้วก็เพิ่ม layer brim ให้เยอะๆนะครับ เพิ่ม layer brim ให้เยอะๆเลย อ่า สูงสุดห้านะครับ แล้วก็เพิ่มไป มันจะได้เป็น เป็น เป็น brim ที่แข็งแรงนะครับ เนี่ย สมมติว่าตัว ตัวโมเดลของเราอ่ะ มัน มันตั้งไม่อยู่ อ่า มันตั้งไม่อยู่ แล้วเราต้องการใส่ฐานให้มัน แล้วก็ใส่แบบนี้ได้นะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถกด save อ่า local save ได้นะครับ local save ได้ อย่าลืมนะครับว่าต้องใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใส่แฟลชไดรฟ์เข้าไป อ่าสักครู่นะครับ ปึ๊บโอเค ใส่แฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ save to local ครับ แล้วก็เลือกเป็น ยู เอส บี drive นะครับ หรือแฟลชไดรฟ์ที่เป็นชื่อของเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่านะครับ เอ้ยตั้งชื่อตรงนี้ จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กด save ไป อ่า file name file name มันยาว มันยาวเกินไป เวลาเครื่องอ่านมันอาจจะอ่านไม่หมดนะครับ แล้วก็ มันถามว่าต้องการ rename หรือว่าต้องการใช้ name นี้ไหม หรือ short name ลงไหมอะไรมาเนี่ยครับ แล้วก็กด yes ไปนะครับ ให้มันตัดตัดชื่อให้เราเองนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ไฟล์ .gx นะครับ ที่สามารถพิมพ์ได้แล้วนะครับ นี่ครับไฟล์ .gx ของเรานะครับ มันสามารถพิมพ์ได้แล้ว เราก็สามารถเอาไปเข้าเครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องพิมพ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่กด ไปที่พิมพ์เลือกไฟล์แล้วก็กดพิมพ์นะครับ แค่นั้นนะครับผม นี่คือสิ่งที่ควรรู้แล้วก็วิธีการตั้งค่าต่างๆของ โมเดล ทรี ดี นะครับในการใช้งานเครื่องพิมพ์ Flashforge Series สาม Adventurer Series สาม นะครับผม ส่วนใครมีข้อสงสัยก็ถามหลังไมค์ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ